ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็วันนี้พามาอัปเดตหน้างานนะครับ ที่สุพรรณบุรีนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ตอนจบคลิปนะครับแมคโครเขาก็กำลังปั้นคันอันนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรูปตัว U แล้วนะครับ ทีนี้นะครับเขาก็จะทอยนะครับทอยไปขึ้นโคกนะครับ ระดับความลึกนะครับ ก็ตอนนี้มันอยู่ประมาณ2เมตรนะครับ ซึ่งเราต้องลึกลงไปอีกเมตรหนึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรา ทำแบบนี้ไปก่อนนะครับ ลอกหน้านี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว เราต้อง ทำอีกลึกอีกประมาณเมตรหนึ่งเมตรถึงเมตร50นะครับ แต่ว่า เรารอรถแท็กเตอร์นะครับ รอรถแท็กเตอร์ หลังคันอันนี้เขาก็เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆหน่อยนะครับ ก็ระหว่างนี้นะครับ เราก็ทอยดินนะครับ ทอยดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่ารอรถแท็กเตอร์เข้ามาช่วยนะครับ เราจะให้แท็กเตอร์นะครับ ดันส่งนะครับ ส่งจากท้ายบ่อนะครับ จากคันขวางตรงนั้นนะครับ ยาวมานะครับ ยาวมาจนสุดขอบ เนื้อที่ที่จะทำเป็นโคกนะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับ จะพาเดินชมรอบๆนะครับ ให้ดูกันนะครับว่า คันที่เราทำเสร็จไปแล้วนะครับ เป็นแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองไปชมกันนะครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
Finding life along the way, melodies we
ก็ระดับความลึกนะครับเดี๋ยวเราต้องกดให้ลึกลงไปอีกประมาณ เมตรหนึ่งนะครับเมตรถึงเมตร50นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องถมที่นะครับถมที่1ไร่นะครับ1ไร่เนี่ยแล้วก็สูง2เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่ขุดลึกถึง3เมตรถึงหรือ3เมตร50นะครับ ดินมันจะไม่พอนะครับเพราะว่าเนี่ยผมเพิ่งลึกไปแค่2เมตรนะครับ เพราะว่าดินเนี่ยเวลาเราตักดินนะครับเราก็เอาดินขึ้นมาทำคันบ่อมันก็ดินมันก็หายไปเยอะแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ดินที่เหลือมันก็ถึงจะ โยนขึ้นไปทำโคกนะครับ ก็ระหว่างนี้คนขับเขาก็ทอยไปเรื่อยๆก่อนนะครับระหว่างรอรถแทรกเตอร์นะครับ แต่ว่าตรงนี้เราก็แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับแต่งหลังคันอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับก็เดี๋ยวพอ2เมตรนะครับเนี่ยเราขุดได้2เมตรพอเราจะขุดเมตรที่3นะครับขุดไปอีกเมตรหนึ่งเนี่ยเราก็จะเว้นชาน แบบนี้นะครับชานขอบๆเนี่ยนะครับไว้เมตรหนึ่งนะครับทำเป็นตะพักนะครับ เพื่อกันดินพังนะครับเพราะว่า3เมตรนี่ก็ค่อนข้างลึกแล้วนะครับ เราก็ต้องเผื่อไว้นะครับกันดินพัง เราก็จะทำเป็นตะพักเอาไว้นะครับ แล้วก็มันมีน้ำนะครับเดี๋ยวผมต้อง เอาเครื่องมาขอดน้ำสักหน่อยนะครับ ก็แทรกเตอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแทรกเตอร์ D4E นะครับเป็น Cat นะครับ ก็เดี๋ยวให้ชมรถแทรกเตอร์ลงเทรลเลอร์กันก่อนนะครับ D4 มันตัวมันใหญ่นะครับมันก็เลย ไม่ได้ใช้ บันไดนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมีแทรกเตอร์นะครับ ทำงานคู่กับแมคโครให้ชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวให้เขา เติมน้ำมันนะครับแล้วก็ อัดจาระบีอะไรก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเขาจะไปดันนะครับส่งดินให้แมคโครนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรอชมตอนนั้นแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่เขานะครับเติมน้ำมันแล้วก็อัดจาระบีเสร็จเรียบร้อยครับแทรกเตอร์นะครับก็ ตอนนี้ก็เริ่มดันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับคนขับแมคโครเนี่ยเขาก็จะลอกพื้นให้ได้2 เมตรก่อนนะครับ แล้วก็ส่งดินนะครับตักกองนะครับแล้วก็ให้แทรกเตอร์นะครับดันส่งไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าดินค่อนข้างแข็งนะครับดินพื้นโอเคเลยนะครับไม่น่วมนะครับ อันนี้เดี๋ยวแมคโครเขาก็ตักไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้แทรกเตอร์เขาทอยดินไปนะครับ แทรกเตอร์ก็ถ้าอย่างเงี้ยแทรกเตอร์ก็ทอยได้ยาวนะครับเพราะว่าเขาดันส่งทีเดียวเลยนะครับไกลๆเลยนะครับประมาณสัก60 ถึง 70 เมตรนะครับความยาวนะครับระยะทางในการดันดินส่งไปนะครับ ถ้าใช้แมคโครทอยไปเนี่ยมันก็จะใช้เวลานะครับใช้เวลาหน่อยนะครับ ก็มีเด็กๆนะครับเด็กๆแถวนี้นะครับ เขาก็มา ดูแมคโครทำงานกันนะครับ เดี๋ยวพอเราลอกกองนี้นะครับ กองนี้ให้ได้เต็มที่นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะขุดนะครับขุดลงไปอีก ประมาณเมตรถึงเมตร50นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดันนะครับให้ ตักส่งให้แทรกเตอร์นะครับ ตักส่งให้แทรกเตอร์แล้วก็ให้แทรกเตอร์ดัน ขึ้นไปทำโคกนะครับ ดินโอเคเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เหนียวดีครับ แล้วก็แบบนี้ก็แต่งสวยดีนะครับ ดินแบบนี้ ครับ แต่ว่าก็ติดมุ้งกี่ดีเหมือนกันนะครับ ส่วนคัน130รุ่น5นะครับ ก็ พอดีมีเหตุขัดข้องนะครับคันรุ่น5นะครับ สายตัวเดินแตกนะครับ ตอนนี้รถน่าจะอยู่ประมาณสัก 4,000 กว่าชั่วโมงนะครับ 4,000 กว่า 4,000 เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด ผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดอีกทีนะครับ พอดีตอนนี้รอสั่งน้ำมันอยู่นะครับ เราก็เลย ยังไปที่คันนู้นไม่ได้นะครับ เพราะว่า ต้องรอให้บริษัทเอาน้ำมันมาให้ก่อนนะครับ เราไม่กล้าใช้น้ำมันข้างนอกสักเท่าไหร่นะครับ เรากลัวมันจะ ค่าของน้ำมันเนี่ยกลัวมันจะไม่ดีเหมือนของบริษัทนะครับ ถามว่าซื้อข้างนอกได้ไหมมันก็ได้ครับของเชลนะครับ แต่ว่าแถวนี้มันหายากนะครับ น้ำมัน จำไม่ได้ว่าเบอร์อะไรแต่ ลองโทรเช็คร้านอะไรนะครับ มันไม่ค่อยมีใครใช้กันนะครับ น้ำมันเบอร์นี้นะครับ ก็เลยหาซื้อยากนะครับ เราก็เลยต้อง ให้บริษัทเขาซื้อมาให้นะครับ เดี๋ยวผมวัดที่วัดอะไรตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมก็จะไปคลอง10ต่อนะครับ เพราะว่านี้เดี๋ยวเราก็กำลังจะยิงระดับกันอยู่นะครับ แล้วก็วัดที่ให้ คนขับแมคโครกับคนขับแทรกเตอร์เขารู้แนวแล้วนะครับ ว่า เนื้อโคกเนี่ยให้ได้1 เมตรเนี่ยกว้างคูณยาวเท่าไหร่นะครับ ขนาดพื้นที่นะครับ ส่วน เจ้าของที่นะครับเขาก็ กลับอเมริกาไปแล้วนะครับ ตอนแรกเขาอยู่สุพรรณนะครับ กลับจากอเมริกามาสุพรรณเมื่อตอนสงกรานต์นะครับ แล้วก็เขาก็ได้มาติดต่อนะครับ ติดต่อให้เรามาดูที่ให้นะครับ แล้วก็ ทำงานแปลงนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาก็ กลับไปอเมริกาแล้วนะครับ ก็ผมถามเขาว่าแล้วจะมาอีกเมื่อไหร่นะครับเขาบอกอีก2 ปีนะครับโอ้โห ก็คือเดี๋ยวตรงนี้นะครับเขาจะทำเอาไว้นะครับ ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ให้ดินมันอยู่ตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอนั่นเขาก็จะปลูกบ้านนะครับ ส่วนที่ตรงนี้ก็เขาก็ยังให้พี่น้องเขานะครับ พี่น้องเขาคอยดูแลแทนเขานะครับ ส่วนโดรนนะครับโดรน ก็ยังไม่ลืมนะครับเพราะว่าตอนแรก คุยกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้แบตมันเสื่อมนะครับแบตมันเสื่อม ก็เลยกำลังสั่งแบตใหม่นะครับสั่งแบตใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาลองบินให้ดูกันนะครับ นี้ก็มีกองเชียร์นะครับเด็กๆนะครับ ก็เดี๋ยวพอเราขุดบ่อตรงนี้ได้ดินทำโคกนะครับเป็นโคกเรียบร้อยนะครับแล้วก็บดอัดให้แน่นนะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ มันก็จะเหลือเศษนะครับตรงท้ายนะครับเราก็จะตักเป็นร่องสวนนะครับ ก็ท่านใดนะครับมีที่แบบนี้นะครับอยากทำแบบนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับทีมงานเหลืองวิไลแมคโครนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น เบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ก็ผมเองก็ไม่ค่อยได้หยุดเลยนะครับก็เดี๋ยววัดที่อะไรเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวยิงระดับให้เสร็จนะครับเดี๋ยวผมก็ไป ดูคันรุ่น5ต่อนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมฝากไว้ เพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยว ผมไปช่วยเขายิงระดับนะครับแล้วก็เดี๋ยวแยกย้ายนะครับไปดูคันรุ่น5ต่อนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาอัปเดตให้ชมกันอีกทีนะครับ ว่า หลังจากนี้ไปแล้วนะครับเปลี่ยนแปลงไปเป็นแบบไหนบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ก็ถือว่า เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับจากตอนแรกที่ ขึ้นคันได้แค่ตัว L นะครับเป็นตัว L ตอนนี้ก็เป็นตัว U แล้วนะครับแล้วก็ กำลังทอยดินนะครับ ขึ้นทำโคกแล้วนะครับก็คาดว่า ไม่น่าจะ นานแล้วนะครับไม่น่าจะใช้เวลานานแล้วนะครับเพราะว่าถ้ามีแทรกเตอร์มามันก็จะไวนิดหนึ่งนะครับ ก็อาจจะประมาณสัก2 วันนะครับ2 วันหรือ3 วันนะครับต้องดูอีกทีนะครับว่าถึงตรงนั้นแล้วพื้นล่างพอลึกไปแล้วสักเมตรหนึ่งเนี่ยดินชั้นล่างอีกทีเนี่ยมันจะน่วมหรือเปล่านะครับถ้าน่วมแทรกเตอร์ย่ำไปย่ำมามันก็จะเละนะครับ ก็จะต้องให้แมคโครตักทอยขึ้นมาให้ไกลๆนะครับมันก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ โอเคครับก็ผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.